สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุลได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มพลังบวก วี สอง โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ทนายสงกรานต์ อัจฉริยทรัพย์ ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับ เป็นไปไม่ได้เลย ที่จะรับทำคดีให้จำเลยพล ดีแล้วครับ อย่ามาข้องเกี่ยวเลย ใครเข้ามา ก็มีแต่ความเสื่อมครับ เครดิตช่อง โหระพาวาไรตี โดยคุณสันได้หยิบยกโพสต์ของ คุณโหระพาวาไรตี ที่ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน เฟซบุ๊ก นะคะ คุณโหระพาได้มีการโพสต์ข้อความว่า คำตอบจากทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ ในเรื่อง การรับว่าความให้นายชัยพลวิภา โดยในเนื้อหาแชทได้มีการพูดคุยกันนะคะ โดยคุณโหระพาได้ถามว่า มีการเอ่ยถึงท่านในคลิปอยากสอบถามว่า ท่านได้รับว่าความให้นายชัยพลไหมครับ ขอบคุณครับ สำหรับคำตอบ ที่ชี้แจงให้ทราบครับ แล้วก็ได้มีการตอบกลับกลับมานะคะ โดยได้มีการตอบว่า เป็นไปไม่ได้เลยครับ อันนี้ก็คือเนื้อหาที่มีการ ถามและตอบกันในแชทนะคะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า สาธุค่ะคดีนี้มันดังมาก ในโซเชียลและในทางด้านที่ไม่ดี คนฉลาดเขาจะไม่เข้ามายุ่ง ขอบคุณมากนะคะท่านทนาย ไม่เสียแรงที่ชื่นชอบทนายสงกรานต์ที่ไม่เห็นแก่เงิน ท่านคิดถูกแล้ว ที่ท่านไม่ว่าความให้มัน สวรรค์คือสวรรค์ นรกสำหรับพวกมัน ท่านเป็นทนายสายคุณธรรม ดีแล้วที่ท่านไม่รับทำ ขอบคุณท่านมากนะคะ ดีใจมากที่ได้ยินข่าวนี้ค่ะ ตอนแรกเสียใจมาก คิดว่าทำไมท่านทนายถึงไปทำคดีให้ ทนายทุกคนรู้แล้วว่าใครคือฆาตกรไม่มีใครเขากล้ารับทำ คงไม่มีใครกล้าเสี่ยง กลัวทัวร์ลง สงสารน้ำตาไหล ข้างไข่จะอยู่ยังไง บักพวยจะไปสู่ที่ชอบที่ชอบแล้ว ผมก็คิดอยู่แล้วว่า ท่านคงไม่เอาตำแหน่งของท่านมามั่วกับคนพันนี้ เพราะไอ้คนแบบนี้มันชั่วเกินคนดีๆก็เข้ามา ทนายคนนี้เขาให้คำปรึกษากับแม่น้องตั้งแต่ตอนแรก แนะนำแม่น้องในเรื่องคนมาด่าครอบครัวแม่น้องค่ะ เย่เย่ ดีแล้วค่ะ จะได้ไม่มัวหมอง ตามไอ้จำเลย พวกมโนทิพย์ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณมากครับผมเชื่อในความดีและคุณธรรมของทนายท่านนี้ครับ สุดยอดเลยจ้า แม่นแล้วท่านอย่ามายุ่งเลยค่ะ แปลกนะ ใครเข้าไปพัวพันกับไอ้ขอทาน ต้องมีเหตุ ระดับนี้ คงไม่เอาชื่อเสียงมาเสียหาย กับคนพันนี้หรอกครับมีแต่พวกเข้ามาหาผลประโยชน์ ยังยังยังงงเพราะท่านเป็นทนายสายลุงอาจ ท่านจะรับเหรอ ท่านไม่รับแล้วจ้าสบายใจได้เลยค่ะ คำตอบที่ชัดเจนมากจากทนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์เป็นที่ชัดเจนว่าไม่ใช่ท่านสงกรานต์ท่านนี้ อาจจะเป็นคนชื่อซ้ำ หรือทางจำเลยต้องการสร้างกระแส เพื่อเบี่ยงเบนประเด็นความสนใจ ของทางโซเชียลไปในทิศทางอื่น มันไอ้พวกสิบแปดมงกุฎจริงๆไอ้อีสองผัวเมียนี่สันดานชั่วจริงๆสันดานชั่วประจำปี มันควรหยุดหาเรื่องให้คนอื่นและหยุดหาเรื่องใส่ตัวมันเองได้แล้วเนาะ พาดพิงคนอื่นๆไปทั่ว จริงๆ สองทนายละที่ต้องเดือดร้อนเพราะสองผัวเมีย เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม เอฟ ซี แม่น้องชมพู่ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ทำผิดกฎหมายแทนที่จะสำนึกผิด ยอมรับความจริง กลับมาไร้นั่งทานข้าวบ่น พึมพำเสียความรู้สึก หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ให้มันค่อยๆ ซึมซับความผิดหวังทีละน้อยนั่นแหละ เดี๋ยวไปเจอชุดใหญ่คดีน้องฮ่าฮ่าฮ่า ครับวันแรกอาการออกให้เห็นเพราะว่าเรา ต้องให้การตามข้อเท็จจริง จึงไปขัดกับความรู้สึกที่ไม่เคยยอมรับความจริง เลยมีอาการออกให้เห็นคดีลูกป่ามีคลิปภาพชัดเจนคดีน้องมีหมายจับแจ้งข้อหาเพิ่มสองแปดแปด ข้อหานี้หนัก ถึงต้องโทษสถานเดียว ขนาดคลิปชัดขนาดนั้นยังไม่ยอมรับเลย หาจุดสำนึกยาก คนพันเน ครับอย่าหาจุดสำนึกยาก พี่ชาติว่าไม่มีจุดสำนึกให้หาฮ่าฮ่าฮ่า มันผิดเป็นที่ไหนพระเอกกกอก ไม่เคยยอมรับความจริงสักเรื่อง มูมามต่อสันดาน มันเป็นขนาดนี้แล้ว คนค่อนประเทศก็เห็น แปลกนะทำไมปล่อยให้มันลอยหน้าลอยตาหลอกสังคมอยู่ได้ ทุกเรื่อง ทำไมไม่มีใครกล้ามาสอดส่องบ้าง ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะ ภาพชัดเจนทั้งคนและอุปกรณ์ ยังไม่ยอมรับมีคนประเภทนี้อยู่ด้วย เพิ่งเคยเห็น มันหลงตัวเองครับคิดว่าตัวมันเองสำคัญมากนักหรือ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ